เมื่อรู้ว่า Saemaeul ร้านปิ้งย่างเกาหลีร้านโปรด มีโปร 1 แถม 1 จะพลาดได้ยังไง ชอบกินอาหารเกาหลีตรงเครื่องเคียงนี่แหละ จัดเต็มเหลือเกิน ไชเท้าดองสีชมพูเมื่อกี้นี่ของโปรดมาก ของเด็ดอีกอย่างก็ซุปสาหร่ายนี่แหละค่ะ และนี่คือโปรรอบนี้ค่ะ หมูสไลด์ซอสเผ็ด 1 แถม 1 นี่ยังคุ้มเลยอะสั่งหมู 3 ชั้นมาอีกอย่าง และนี่ก็ไม่คิดเลยว่าหมูสไลด์2ถังมันจะเยอะได้ขนาดนี้ ร้านนี้ดีตรงมีคนมาปิ้งให้นี่แหละค่ะ ชอบมากเขาปิ้งได้ดีทุกอย่างเลย สบายจริงๆ ได้เวลากินค่ะ ตัวนี้ซอสเผ็ดแต่จริงๆก็ไม่ได้เผ็ดหรอกค่ะ พี่เอ๋ยังกินได้สบาย ดูหมูสามชั้นดิลายขึ้นสวยมาก จิ้มกินกับซอสที่เป็นเต้าเจี้ยว ก็น่าแปลกนะ ถ้าชิมน้ำจิ้มเฉยๆเนี่ยคือไม่ชอบเลย แต่พอจิ้มกับหมูมันอร่อยเฉย เขาคิดมาแล้วอ่ะเนาะมาห่อผักกินบ้าง ชอบใบงา อร่อย สิ่งที่พลาดไม่ได้ทุกครั้งที่มาร้านนี้คือซุปกิมจิ 7 นาทีค่ะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมข้าวสวยกับสาหร่ายที่เติมได้ไม่อั้นกินแล้วฟินมาก เป็นซุปกิมจิที่อร่อยมากสำหรับคู่เราเลย ตามมาด้วยจับแชหรือผัดวุ้นเส้นเกาหลีค่ะ ร้านนี้ก็อร่อย แต่สั่งมาทีไรเนี่ยไม่เคยกินหมดหรอกนะ ต้องห่อกลับบ้านตลอด
ย้ำอีก
ครั้งกับโปรหมู 1 แถม 1 มีถึงแค่สิ้นเดือนกันยา 68 นี้นะคะ